แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ตอนนี้ธกส.ก็ยังคงเดินหน้าเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วน รวมไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรฟังด่วนค่ะทำแบบนี้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทธกส.ช่วยเกษตรกรฟังด่วนค่ะ ติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือแบบไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะแหล่งข่าวจากทางธนาคารธกส.ออกมา หนุนพี่น้องเกษตรกร แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเกษตรกร เรื่องการทำประกันภัยโคนมโคเนื้อคุ้มครองโรค lumpy skin ด้วยนะคะ โดยในการประชาสัมพันธ์เรื่องการทำประกันภัยคุ้มครองโรค lumpy skin ในส่วนของวงเงินที่จะได้รับอยู่ที่ 30,000 บาทต่อตัวระยะเวลาคุ้มครอง 1 ปีนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดแหล่งข่าวจากธกส.นะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งสนับสนุนให้เกษตรกรทำประกันภัยโคนม และก็โคเนื้อ ป้องกันความเสี่ยงแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน คุ้มครองการตายจากอุบัติเหตุภัยธรรมชาติ แล้วก็การเจ็บปวดรวมถึงโรค lumpy skin ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ด้วยวงเงินรับสูงสุดถึง 30,000 บาทต่อตัวค่ะ สำหรับกรณีโคนมนะคะ ค่าเบี้ยประกันภัยอยู่ที่ 810 บาทต่อตัวระยะเวลาคุ้มครองก็ 1 ปี แล้วก็โคเนื้อนะคะคุณผู้ชมค่าเบี้ยประกันภัยอยู่ที่ 400 บาทต่อตัว ระยะเวลาคุ้มครอง 6 เดือน ติดต่อซื้อกรมธรรม์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะคุณผู้ชมในส่วนของโครงการประกันภัยนะคะ ก็จะทำกับบริษัทอาคเนย์ประกันภัยเป็นผู้รับประกันภัย แล้วก็โดยคิดอัตราดอกเบี้ยตัวละ 810 บาทนะคะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แล้วก็ในส่วนของการคุ้มครองในการเจ็บป่วยของโคนมไม่เกิน 30,000 บาทต่อตัว ถ้าหากตายจากอุบัติเหตุไม่เกิน 30,000 บาทต่อตัวเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็การตายจากไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วม แล้วก็ลมพายุไม่เกิน 30,000 บาทต่อตัว ระยะเวลาคุ้มครองก็ 1 ปีนะคะ ส่วนโคนมต้องมีใบรับรองสุขภาพจากสัตวแพทย์ อายุโคนมก็ตั้งแต่ 18 เดือนถึงว่า 8 ปีนะคะ แล้วก็สามารถทำประกันภัยโคนมบางตัวในฟาร์มได้ค่ะ โคเนื้อก็เช่นเดียวกันนะคะ แตกต่างตรงที่ ประกันภัยตัวละ 400 บาท แล้วก็ส่งขายข้อกลางหรือว่า 6 เดือนนับจากวันที่ขอประกันภัยนะคะ เอาละค่ะ เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆ ธกส.ก็ออกมาประชาสัมพันธ์ เพื่อให้พี่น้องนะคะลดความเสี่ยงในการ สู้กับโรคไวรัส lumpy skin นะคะ ที่เกิดขึ้นในโคแล้วก็กระบือ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ขอเชิญชวนเกษตรกรร่วมทำประกันภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยง โดยเกษตรกรผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อธกส.ทุกสาขาได้ค่ะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ call center 0555 นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆของพี่น้องเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ